Ring the alarm 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งพันวัตนะครับ เอาละครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะมา reaction กับ Special Stage นะครับ อันนี้อัพลงในช่อง BLACKPINK นะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง stage นะครับ นั่นก็คือ stage ของ Jimmy ถือว่าเป็นแบบโชว์ครั้งแรกตั้งแต่ออกเพลง LALISA มานะครับ ซึ่งผมสามารถทำได้แค่สอง stage นี้นะครับผม stage ของ Now อันนั้นทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีเรื่องของลิขสิทธิ์ซึ่งค่อนข้างโหดอยู่พอสมควร เพราะนั้นช่องนั้นทำไม่ได้นะครับ ส่วนที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจะทำ recap นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำ recap ตัว เอ็ม วี นะครับ พร้อมๆกับ Lily Film ตัวล่าสุดเป็น Lily World นะครับ อันนี้จะมีเบื้องหลังของน้องอยู่ในนั้นด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพูดไปพร้อมๆกับการดูคลิปนี้เลยนะครับ จะได้เห็นถึงเบื้องหลังไปด้วย ซึ่งตัวเพลง LALISA เนี่ยนะครับ มีหลายช่องมากที่ที่แปลเป็นเนื้อเพลงออกมา ซึ่งเนื้อเพลงเนี่ยความนุ่มลึกความอินความ get อะไรเนี่ยอยู่ที่ว่าเราแปลออกมาตีความออกมาแล้วได้เป็นรูปแบบไหนนะครับ มีหนึ่งช่องที่ผมแนะนำก็คือช่องของพี่ที่เขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอะชื่ออะไรวะที่เขาใส่ผมทองใช่ไหมเขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอะ ชื่อพี่อะไรวะจำไม่ได้ช่องนั้นน่ะแปลเพลงดีมากๆเลยฟังครั้งเดียวแล้ว get เข้าใจทั้งเพลงเลยสามารถไปฟังได้ที่ที่ช่องพี่คนนั้นนะครับส่วนของผมก็จะเล่าในมุมของผมนะว่าเรา get ตรงไหนมีตรงไหนที่เราอยากจะแชร์เพิ่มมากขึ้นซึ่งผมคิดว่ามันจะเป็นการดีมากถ้าเราทำไปพร้อมกับของ Lily World นะครับโอเคข้ามเรื่องนั้นไปเดี๋ยวเรามาดูกับ stage นี้ก่อนนะครับผม LALISA Special อ่ะแต่แต่ ไป อ๋อ อ๋อ อ่ะ โอ้ โอ้โห โอ้สวยมาก เดี๋ยวก่อนอันนี้คือขึ้นเสลี่ยงถูกอุ้มขึ้นเสลี่ยง <laughs> อ๋อดีมากเดี๋ยวเปิดมาแบบโอ้ยรูป ไม่รอดผมไม่รอด
내 뒷모습만 봐도 알잖아. 어두워질 때 분홍빛이 나. 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어.
โอ้โหสวยมาก สวยมาก สวยมาก What's my name? โอ้ย โอ้ย โอ้ย
그때 난 네 갈증을 했어. White champagne sip sip 나를 들이켜. 그래 더 저 높이 내 body
อุ้ยอุ้ยโอ้โห ความแบบอืด โอ้
세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰
จ้า
Say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌 라고
อือหือ ชอบท่าเนี้ย
The loudest in the room.
มันแบบ ตรงจังหวะแบบ
Just say Lalisa love me, Lalisa love me.
โอ้ ตาย
Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
โอ้
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room.
ชอบอันเนี้ย แนะนำนะ ดูและใส่หูฟังมันจะได้ยินเสียงอะไรที่มันแบบว่ารายละเอียดเล็กๆที่เท็ดดี้ใส่มา อย่างเมื่อกี้จะมีแบบพอ drop แล้วมันดึงอะวู้ขึ้นอย่างนั้นดีมากเลยอะ เนี่ยปิ้ว
Baby, get the megaphone, put it on speaker. I said I can't hear,
นี่ speaker
so you need to speak up. Put that shit on stereo, everyone else on very low.
speaker
Protected like a barrier. Promise there's nothing scarier than me.
ไป
Anybody coming gunning for my man. Gotta catch a case, gotta bring my hand. Bam, bam, bam. Hit after hit, the rocks on my wrist, so I call him the Flintstones. Ring the alarm, 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰.
เออคุณตายเฮ้ยเจ๊ไม่ออกเฮ้ยดีดีอ่ะดีอ่ะ
Case, gun up in my hand, bam, bam, bam. Hit after hit, the rocks on my wrist, so I call him the Flintstones. Ring the alarm, 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰. Say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
โอ้โห
Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say Lalisa love me, Lalisa love me.
โอ้
Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room.
ชอบว่ะ
누구 와도 비교 못 해 그래봤자 you can still love me.
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
You need some L A L I S A. 지금 너의 두 눈앞에 서있는 내 이름을 기억해.
โอ้ย
Love you some L A L I S A.
L L S A ข้าวสารเสก
S A. You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 태국에서 한국 거쳐 여기까지 음악 으로
โอ้ยงูงูงู
Being the greatest of all time in fantasy. 새까만 핑크빛 왕관 belongs to we.
ลาลิ ซ่า
LALISA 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 하늘 위 당 당해.
เฮ้ย นี่ด้วยเหรอ
LALISA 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 저들은 날 원해.
โอ้ หุ่นเนาะ
LALISA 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 catch me if you can. LALISA LALISA
<laughs> ชอบเออจะจบไหมเนี่ยวันเนี้ย
LALISA LALISA 하늘 위 당당해. LALISA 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 저들은 날 원해. LALISA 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 catch me if you can.
เอ้ย
LALISA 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 LALISA. Say Lalisa love me, Lalisa love me.
โอ้
Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say LALISA love me, LALISA love me.
โอ้ท่าเต้น
Call me LALISA love me, LALISA love me. Oh 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room.
โอ้หล่อเท่ <laughs> จบแบบหล่อเท่
The loudest in the room.
<laughs> หล่อเท่ อันนี้คือท่าเต้นที่ปราณีมากๆนะ ถ้าเทียบกับ Lily Film เนี่ย คือเขาก็ตั้งใจด้วยแหละที่แบบว่าทำท่าเต้นให้มันแบบว่าไม่ได้ยากมาก ทำให้ทุกคนเต้นได้จะได้เกิดการแบบว่าเอาไปเต้นกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นผลดีกับน้องด้วยนะ เพราะมันก็จะเป็นกระแสไวรัลในการเต้นท่า LALISA มีท่า signature เป็น L กับ A อย่างเงี้ยยังไงวะ L A อย่างเงี้ยดีมากไปอีกหนึ่ง stage นะครับกับ LALISA TV Debut